การแก้ปัญหา เวลาที่หมึกไม่ออกนะคะ อย่างเงี้ยเราล้างหัวมาแล้วเราจะเห็นว่าหมึกสีแดงกับหมึกสีเหลืองของเราเนี่ยมันไม่ออกนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ให้เราหาสลิงอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ สูดลมเข้าไป หลังจากนั้น นี่เลยด้านข้างนะคะ เปิดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เราก็สูบลมเข้าไปค่ะ เพื่อดันหมึก เนี่ยให้ลงไปในตลับหมึกนะคะ หนึ่งทีนะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะที่ไม่ออก กับสีแดงที่ออกน้อยนะคะ ต่อมาเราก็ใช้สลิงนะคะ สลิงเปล่า เป็นสลิงที่สะอาดสะอาดหน่อยนะคะ หรือว่าคนละสลิงไปเลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้เราไม่มีเราก็เช็ดแล้ว หลังจากนั้นก็สูบลมเข้าไป แล้วก็นี่เลยไปใส่ตรงช่องเล็กๆ ดันหมึกให้ลงไปในตลับหมึกนะคะ แค่นี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาล้างหัวใหม่ วิธีการก็คือกดที่เครื่องมือค่ะตัวนี้ แล้วก็กดที่สตาร์ทหนึ่งที เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์ค่ะ ให้เราดูว่า หัวพิมพ์ของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หมึกออกไหม และนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่หมึก ของเครื่องปริ้นเราไม่ออกนะคะ นี่คือเครื่องปริ้น Canon MP287 นี่เลย ทีนี้ง่ายๆนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ หมึกออกแล้วเรียบร้อย ถ้ายังใช้ไม่ได้แบบนี้นะคะ ก็ทำวิธีการเดิมค่ะ ใช้สลิงสูบลมแล้วก็ นำไป อัดในช่องเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็ทำการล้างหัวพิมพ์แค่นี้ง่ายๆมากนะคะ เอาไปใช้กันนะคะ